พี่การคะถามนิดนึงตอนที่ขายรถเนี่ยยอดขายต่อเดือนก็แต่หลักแสนอยู่แล้วนะแล้วมันถึงจุดไหนจุดพีคอะไรที่ทำให้รู้สึกแบบอยากเปลี่ยนเวอะคะ
จำครั้งแรกได้ไหมครับตอนที่พี่บอกว่าตอนนั้นน่ะที่พี่ลำบากใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ
ฉันจะขายบ้านหรือขายรถดี
รถอ่า
ก็ตอนนั้นในความรู้สึกเรารู้สึกว่าถ้าตอนเนี้ยไปขายบ้านเลยมันยากแน่ๆเลยเพราะมันเป็นสินค้าที่ราคาแพง
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยอ่ะลองไปขายรถก่อนแต่พอวันเนี้ยพอเราทำรถสำเร็จไม่รู้ครับมันอะไรมันเป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ ค่ะ
ให้มีความรู้สึกว่าความรู้สึกตอนที่ขายประกันใช่ไหม
อือฮึ
มันหมดความท้าทายอีกแล้วขายรถก็เช่นเดียวกันเหมือนเราได้เงินแล้วเราได้สำเร็จในระดับหนึ่งแล้วมันหมดความท้าทายอีกแล้ว
อ๋อ ค่ะ
และเชื่อ
ต้องหาอะไรใหม่ๆ
ถูกต้องแล้วระหว่างก่อนที่จะไปขายบ้านใช่ไหมครับจะเล่าเรื่องนี้ฟังคือพี่กั๊กเนี่ยทำขายบ้านควบคู่กับขายรถไปก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆผู้จัดการไม่รู้ด้วย
อืม
ซึ่งทางผู้จัดการถ้าเขารู้ใช่ถ้าเขารู้เนี่ยเขาจะแบบเอาเลยเอาไปว่า
แอบแอบแอบใช่ไหม อ่าอ่าอ่า ออกให้ออกไปเลย
<laughs> ใช่เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงตอนที่ขายรถใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนเช้าไปสแกนนิ้วเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ประมาณสักตอนเที่ยงว่างแล้วตอนเย็นว่างแล้วถ้าไม่มีลูกค้าพี่กั๊กก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วแวะไปไลฟ์สดขายบ้าน
อืม ค่ะ แวบ โห
ครับไปไลฟ์สดขายบ้าน
ขายแบบไลฟ์สดเลยอืม
ใช่ไปเรียนรู้ไปไลฟ์สดทำอย่างนี้ติดต่อกันประมาณ5 เดือน
โห
ใช่ครับจนวันหนึ่งผู้จัดการรู้ไหมครับเขาเรียกพี่กั๊กเข้าไปในห้องประชุม
ค่ะ
เขาก็บอกว่าสัญชัยชื่อจริงชื่อสัญชัยนะเข้ามาหา ผู้จัดการหน่อย
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสเข้าไปแล้วพอเข้าไปเขาก็มีหลักฐานแล้วเขาก็ถามว่าคุณสัญชัย
อืม
คุณสัญชัยไปขายบ้านเหรอรู้ใช่ไหมว่ามันผิดกฎ
ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่า
ตอนนั้นเรารู้ไหมคะ
ตอนนั้นรู้ครับร
อ๋อ
ู้ แต่ก็ทำนะครับ
<laughs> โอเค
เขาก็เลยถามว่า
รู้แต่ก็ทำนะคะ
คือนโยบายของบริษัทเนี่ย
ค่ะ
อีซูซุเนี่ยไม่มีนโยบายให้เซลล์ทำสองอาชีพ
อือฮึ
คุณสัญชัยต้องเลือกว่าคุณสัญชัยจะขายรถต่อไหมหรือจะขายบ้านซึ่งเราเป็นคนหนึ่งที่มียอดกับพี่อยู่แล้วถ้าเราขายรถต่อพี่โอเค
ค่ะ ค่ะ อืม
เชื่อไหมพี่ตัดสินใจยังไงพี่ก็คิดไม่เยอะเลยครับพี่รีบบอกไปเลยว่าผมขออนุญาตเลือกบ้านครับ
ค่ะ อืมแสดงว่าณตอนนั้นเนี่ยเรามองเห็นโอกาสอะไรในการขายบ้านแล้ว
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละครับก็เลยตัดสินใจว่า
อืม ค่ะ
โอเคก็เราจะออกจากตรงนี้แล้วแล้วก็ขอบคุณพี่เขาแล้วก็เธอถ้าไม่มีอีซูวันนั้นน่ะก็ไม่มีขายบ้านในวันนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่มันเป็นจุดต่อยอดเนาะ
มันเป็นจุดต่อยอดใช่ครับก็
อือฮึ
ทิ้งเงินแสนกว่าบาททุกๆเดือน
ค่ะ
แล้วไปเริ่มต้นใหม่
โหตอนนั้นมีประสบการณ์บ้างหรือยังอ๋อทำควบคู่กันก็เริ่มต้นมีประสบการณ์มาบ้างแล้วถึงทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่วันที่กล้าตัดสินใจลาออกเนี่ยต้องบอกว่า
เนาะ
พ่อแม่ของภรรยาไม่เห็นด้วย
ค่ะ
คนที่เป็นผู้ใหญ่ทางบ้านนะแล้วผมก็มั่นใจนะครับใครที่ชมวิดีโอนี้อยู่นะที่ทำงานได้ดีอยู่แล้วแต่อยู่ดีจุดเปลี่ยนชีวิตอ่ะในเมื่อทำเงินอยู่แล้วเดือนละแสนกว่าบาทแต่ทำไม
ใช่ ค่ะ
ยังทิ้งตรงนี้แล้วก็มั่นใจว่าคนในครอบครัวหรือคนที่รักเราเขาไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช
นั่นแห่ละเราก็มั่นใจว่ามีแน่นอนในนี้ที่ฟังอยู่
แต่เรายืนหยัด
แต่เรายืนหยัด
ค่ะ
วันที่เราออกนะเราไม่ได้บอกเขานะ
อื
ไม่ได้กล้าบอกแฟนไม่กล้าบอกพ่อตาแม่ยายไม่กล้าบอกใครเลย
ม
ก็คิดในใจว่าถ้าวันนี้ฉันออกจากขายรถไปแล้วถ้าฉันขายบ้านแล้วอ่ะมันไม่ดีมันไม่ work ก็แค่กลับมาขายรถเหมือนเดิม
กลับมาที่เดิม
แย่ที่สุดก็คือกลับมาขายรถเหมือนเดิม
ค่ะ
ถ้าเข้า EUSU ไม่ได้ก็ไปที่ค่ายอื่นไม่ว่าจะโตโยต้ามาด้าก็ยังมีรองรับอยู่แล้วเพราะเรามีวิชาอยู่แล้วถูกไหม
ค่ายอื่น ค่ะ ใช่ ค่ะ
นั่นแหละก็คือง่ายๆเลยทุบหม้อข้าว
อืม
วันที่ทุบหม้อข้าวรู้ไหมครับคือเอาตังค์ไปออกรถด้วย เอาตังค์ไปออกรถกลายเป็นว่าเงินเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ
อ่า
15,000
อ๋อจากเงินเก็บที่มีอยู่แล้วค่ะ
ใช่ใช่เหลือเงินอยู่แค่ 15,000 พร้อมกับทองที่คอประมาณ2 บาทจำได้
อืม
แต่วันนั้นก่อนที่จะออกมาขายบ้านมียอดบ้านรออยู่แล้วรอโอน6 หลัง
อ๋อมีแบบ
นี่คือจุดพลิก
มีขวัญถุงอยู่แล้ว
อยู่6หลังเรามั่นใจว่าเงิน 15,000 ตรงนี้กับทองที่คอเราเนี่ยน่าจะพอถูๆได้ไถไปได้ช่วงนี้
ไปถึงช่วงที่จะมีการโอนบ้าน
ใช่ถูกต้อง
อืม
นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนแล้วหลังจากนั้นเราก็6หลังเนี่ยได้โอนไป4หลัง2 หลังถูกปฏิเสธ
ค่ะ อืม โอเค
แต่ก็มันก็คือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับนั่นคือจุดเริ่มต้นเลยแล้วหลังจากนั้นก็หลังจากที่ออกมาแล้วใช่ไหมก็เต็มตัวการทำ
ค่ะ
บ้านตลอดและก็ต้องบอกว่า ผมทำในช่วงที่เป็นวิกฤตจริงๆทุกคน
โหช่วงไหนปีไหนคะ
ผมทำในช่วงโควิด -19 รอบแรก
ก็ไม่กี่ปีปีที่แล้วใช่ไหมคะอ๋อ
ถูกต้อง รอบแรกรอบ2โดนหมดเลย
ณจุดนั้นเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีวิกฤตแต่เรายังเลือกที่จะเดินเส้นทางนี้ถามว่ายากไหม
ครับ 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 ยากไหมในความรู้สึกเราเนาะ
ค่ะ
ต้องบอกทุกๆคนนะครับที่ฟังวิดีโอนี้อยู่นะคือต้องบอกว่าผมเองไม่ได้เสพเรื่องราวโควิดเลยครับ
อื ม
ไม่ได้เสพเลยแล้วก็ จะบอกว่าชีวิตเนี่ยดีที่สุดก็ตอนที่เจอโควิดทุกคน
โอ้โห
นี่ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะถ้ามีแนวความคิดที่มันแบบสามารถมองเห็นเป็นโอกาสได้อะ
ค่ะ
ใช่ครับพอเราทำมานะครับประมาณ1ปี